ตัวนี้ก็ได้ต้นกล้า
สวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนายต้นกล้าสุขุทุกคนครับ โอ้ง่วงงาม เพนผ่านเลยเกิน <laughs> เอาเดี๋ยวเสียเบิ้งเทละโตเทละโตไปครับพี่น้องครับ ใจเย็นๆนะครับ เอานำมาฝากเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงงัวงามนะครับ ตัวนี้เป็นบรามันลูกผสมครับหุ่นดีครับพี่น้องครับ ลูก ซี วาย ที่ตลาดต้องการณตอนนี้นะครับ ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก มีใบพร้อมหลอดนะครับ ตัวนี้เป็นงัว จักปีอะครู
สองปีพอดีต้นกล้าทุกปีนิดนิด
สองปีนะครับพี่น้องครับ ลูก ซี วาย มีใบพร้อมหลอดนะครับเสียอย่างเดียวคือเพิ่งบริเฮ็ดเขาไว้ครับพี่น้องครับมีมีติงบ่ครู
มีนิดนิดนิดนึง
เบิ่ง อ่ามีติง
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวครูเบิ่งก่อน เออมีมีน้อยเดียว
ครับติงที่
อันติ้งเดียว
ติงที่หาเนาะครูเนาะครับมีมีติงที่หานะครับเป็นวัว
แมน
ลูกสาวของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับมีใบพร้อมหลอดนะครับหุ่นดีครับพี่น้องครับ เป็นวัวสองปีเอาไปบ่เกินเดือนสองเดือนก็ขึ้นแล้วครับวัวใหญ่หมองมันก็ขึ้นแล้วครับ นี่ครับ หลอดเดี๋ยวผมเห็นมันก่อนครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ เนี่ย ใบพร้อมหลอด
เดียวมาพี่เดียว
นะครับแต่
มาทีมาพี่มาทางนี้ลูกมาทางนี้
วันคลอดวันที่สิบห้าพฤศจิกายนหกสิบสองนะครับ เนี่ย
เดียวบ่เอา
ย่อย่อลูกย่อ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 
คนห้อง
สูงนะครับเป็นมั่วพุ่มๆครับเป็นลูกผสมที่มั่วพุ่มๆนะครับหนายาวลึกนะครับแต่ส่วนสูงก็เป็นมั่วพุ่มๆคือว่านะครับนี่จิ้มเขานะครับกับมีสีแต้มมาหน่อยนึงนะครับเป็นสี
หนาลึก
อ่าของเนื้อนะครับ บอดี้ปิ่นบอดี้อย่างนะครับนี่คือสีของเขานะครับ เป็นมั่วจิ้มโบดนะครับตีเป็นจิ้มโบดนะครับกกหางใหญ่นะครับพันธุกรรมดีลำเนื้อลำโตยาวหุ่นสวยเลยนะครับหางเป็นพวงงามนะครับหางเป็นพวงงามนะครับ เดี๋ยวไปจักเดือนหนึ่งบ่เกินสองเดือนผมว่าก็ขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วส่วนสูงกับคือว่าแหละครับเป็นวัวภูมิร้อยสามสิบร้อยสี่สิบแล้วเล่านี่นะครับแล้วเล่านี่ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร่องรอยนะครับมีมีร่องรอยการเป็น lumpy skin นะครับ เนี่ย หนายาวลึกนะครับ ฟังหนาหนาดีครับพี่น้องครับเนี่ยใบหูโบด ใบหูโบดนะครับเดี๋ยวลูกเชือกนะครับบริเฮ็ดเขาครับพี่น้องครับอ้วนปานวัวทองครับนี่คือกรรมพันธุ์นะครับของ ซี วาย นะครับ เนี่ยครับร่องรอยเกิดจากการ lumpy skin นะครับ
พอพอตาตีก็ดี
ยอลูกยอนี่ครับสีดีป่ะครับพี่น้องครับสีดีหุ่นดีแข้งขาใหญ่นะครับเปิดราคาน่าสนอกสนใจนะครับเอาไปเขาฟาร์มได้เลยครับมีใบมีหลอดเอาไปจด เอฟ หนึ่ง ได้ครับพี่น้องครับ หนายาวลึกนะครับนี่ หนายาวลึกนะครับอุ้ยบั่นถ่ายปันมั่วทองครับพี่น้องครับเทียบกับมั่วทองทางกันนี่ทองหาเดียนได้ครับพี่น้องท้อง kf สามสิบเอ็ด เนาะคุณเนาะ
ครับ
เปิดราคาขึ้นกันครับพี่น้องครับ สนอกสนใจก็โทรมาสอบถามราคากันได้นะครับเนี่ยท้องห้าเดือนนะครับหนาแม่นี่กันหนาให้กันหนาครับอีกครับพี่น้องครับสังเกตเบิ่งอ่าที่ เนื้อนะครับอ่าลูกมะพร้าวนะครับใหญ่ดีป่ะครับพี่น้องครับเสือห้องไห้นะครับวงคอสองชั้นนะครับลึงงามนะครับ โอ้ท้อง สีอ่าใต้ตาโบดนะครับใบหูโบด เนี่ยหน้าตางามดี แข้งขาใหญ่นะครับขาโบด เปิดพร้อมกันเลยสองตัวเลยครับตัวนี้บ่มีติงมั้งครับนี่
บ่มีครับตัวนี้ตัวนี้รับประกันตำหนิ
บ่มีติงครับท้องห้าเดือน นะครับท้องห้าเดือนครับพี่น้องครับนี่ ท้องห้าเดือนลำเนื้อลำตัวยาวบั้นท้ายใหญ่ดีนะครับบื้อหนายาวลึกนะครับเป็นงัวพุ่มๆเลยครับงัวคู่นี้นะครับเป็นงัวพุ่มๆกกหางใหญ่ดีนะครับจิ้มโบดดำสะใจเลยครับพี่น้องครับกกหางใหญ่
หนา จิ้มงามครับ
เนี่ยออกลูกง่ายแท้แน่นอนครับพี่น้องครับกกหางนี่แหละครับ สุดยอดสุดจัดครับพี่น้องเป็นงัวสูงสักร้อยสามสิบร้อยสี่สิบราวๆนี่
ตัวตัวนี้ได้ร้อยสี่สิบอยู่ต้นกล้า
อ่าประมาณร้อยสี่สิบนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นลูกอ่าเป็นลูกทับโตมาเลยครับพี่น้องครับเลือดลอยทับโตมาตัวนี้เป็นลูกของ ซี วาย นะครับเปิดเหมือนกันเปิดอย่าอย่าอย่าลูก เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บใบไว้ก่อนนะครับเนี่ยใบไว้สักก่อนเดี๋ยวผมสิแพนให้เบิ้งข้างๆเบิ้งนะครับ ตัวนี้คือมีร่องรอย lumpy skin นะครับงัวคู่นี้เป็นงัวงามคู่ครับพี่น้องครับ นี่ ได้คู่นี้ไปจบเลยครับพี่น้องครับยอลูกยอยอลูกยอยอยอเชื่องนะครับยังหาคนนะครับเบ้ยท้องห้าเดือนครับพี่น้องครับมีใบพร้อมหลอดท้อง kf สามหนึ่ง นะครับ kf สามหนึ่ง ใหญ่ดีป่ะพี่น้องนะครับ เนี่ยเบ้ยเป็นแม่บอกที่ อ่าพ่อไปคู่กันอยู่ครับพี่น้องครับเนี่ย สนใจโทรมาสอบถามเลยครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก นะครับยินดีรับใช้พี่น้องเกษตรกรนะครับทุกภาคส่วนนะครับส่งหอดบ้านหอดเฮือนครับพี่น้องครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบ้ย
ย่า
ใหญ่ลำบึกครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเบ้ยงามดีครับพี่น้องครับ
เอา
เนี่ยเห็นกล้ามเนื้อครับครับสุดจัดเลยครับ แม่นี่ลำโตยาวดีครับ แสงเริ่มมืดแล้วนะครับผมพยายามหาแสงให้อยู่นะครับ เนี่ยบ่บ่มีด่างนะคุณเนาะตัวนี้
บ่มีล่ะ
บ่มีด่างนะครับเอ้ยลำโตยาวนะครับลำโตยาวกล้ามเนื้อลึก อ่าท้องห้าเดือนนะครับ จุดเด่นก็คือลำโตยาว
คันได้กินหัวอาหารนี่เนื้อแตก
<laughs> เนื้อแตกก็นี่นะครับ มือแต่สิบรรยายคำใดเหรอครับ เนี่ยสนใจโทรมาสอบถามในยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก อ่าตัวนี้จำดีเด้อพี่น้องตัวนี้ท้องห้าเดือน kf สามหนึ่ง นะครับเพราะว่าถ้าผมเปิดคูมันจะสับสนครับ ตัวนี้นะครับ ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก อายุสองปีนะครับโทรมากอะสอบถามตามนี้นะครับ ยอลูกยอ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  เห็นไหมครับหูเด้พี่น้อง หนายาวลึกนะครับ
หูบ่ตื่น
เอ้ย
ต้นกล้าเขามาในคอกได้สบาย
เอาไป เอาไปเข้าฟาร์มเลยครับพี่น้องครับเนี่ย เอา บริการรับส่งฮอดบ้านฮอดเฮือนครับเปิดคอกขายอย่างเดียวครับโอนเงินมา <laughs> นะครับเนี่ยยินดีรับใช้พี่น้องเกษตรกรนะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกถ้ามีเบอร์อื่นโทรไปขอมัดจำอย่าโอนเด็ดขาดครับพี่น้องครับอย่าโอนเด็ดขาดนะครับต้องเบอร์นี้เบอร์เดียว คุยกับนายต้นกล้าโดยตรงนะครับโดยตรง เป็นราคาเดียวนะครับ เอาสนอกสนใจยินดีรับใช้พี่น้องเกษตรกรนะครับย่อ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 นะครับ
เดีย
หงุดหงิดเนี่ยนะครับเบ้ยเบิ้งในนี่เพียงแต่งามคักครับพี่น้อง ปาดเนี่ยครับลูกซีวายศูนย์เก้าหกนะครับ หุ่นดีได้พี่น้อง
ลาตี มา
เนี่ยน้องลาตีนะครับ
มามา
เบ้ย ปาดอยู่ทั้งในคืองามเด้อครูทั้งนอกมันบ่งามเด้ วาด เนี่ยครับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ เนี่ยลองลองเอาเอาตัวนี้เขาเนี่ยบัดนี้ครูดึงมาพี่
เดียมากันเดีย
มามา
เดียมานี้
ซื้อหยังครับตัวนี้
หน้าเดีย
นาเดียครับ
เอ้ยลีเดียลีเดีย
ลีเดียนะครับ อ๋อมีมีมีปานอยู่ข้างขาซ้ายเนาะหน่อยนึงครับ ฮือฮือจังไหนฮือขนครับครู อ๋อมีปานเล็ก
มันมันก็เป็นจังซี่แหละ
ครับปานปานครับ
น้อยเดียวซ้ำซ้ำสีโตมันนั่นแหละ
<laughs> ครับอ่ะย่างเข้าไปจักหน่อยครับกำลังงามเลยทั้งในงาม
เดียอย่ามา
เข้าไปลูกเข้าไป
ลีเดียมา
ไปโอ้ยหูครับ ไปสุดยอดครับ
พอ พอ
สั่งหน่อยเลยครับนี่ครับ ประมาณร้อยสี่สิบแล้วครับพี่น้อง ขาดก็ยังน้อยเด้อนะครับประมาณนี้ ระระดับสายตานะครับ งัวงามคูเอ้าสนอกสนใจจังใดก็ยินดีรับใส่พี่น้องนะครับฮอดบ้านฮอดเฮือนพุ่นละเปิดตะคอกถานะครับตอนนี้เราก็รับส่งนะครับฮอดบ้านฮอดคอกนะครับฮอดบ้านฮอดคอกแต่ว่าเน้นย้ำว่าถ้าเบอร์อื่นโทรไปอย่าอย่ามัดจำเป็นเด็ดขาดครับพี่น้องครับ
เฮ้ย เดีย
เนี่ยเอ้ามื้อนี้อำลาพาจากพี่จากน้องนะครับฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน้าต้นกายคลิปต่อไปมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ